สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรไร่องุ่นขั้นบันไดของเมืองลาโวส ซึ่งยูเนสโกขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกในปี สองพันเจ็ด และการดำเนินงานของศูนย์วิจัยเนสเล่เมืองโลซาน
วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่น ของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย หก ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ผลิตไวน์ โดเมนโบวี เขตลาโวส ดรคริสโตฟ ลองบีเอล ประธาน สมาคมธรณีสันฐานวิทยาแห่งสมาพันธรัฐสวิส
So I will give as a president of the Swiss Geomorphological Society at the University of Basel.
กราบบังคมทูลเรื่อง ธรณีสันฐานเชิงโครงสร้างของเขตลาโวส
And um, uh, the society has different objectives and goals, and
และผลกระทบจากการขยายตัวของธารน้ำแข็ง ในช่วงสองล้านปีที่ผ่านมา
they are in
เมื่อน้ำกัดเซาะหิน
science, uh,
ส่งผลให้เกิดชั้นระเบียงเชิงโครงสร้างในเขตลาโวสเป็นขั้นบันได
their processes, processes, are this type of landforms.
และการก่อตัวของ แอ่งทะเลสาบเจนีวา
This is a rock grade at depth are cemented.
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสภาพทางภูมิศาสตร์ ปอร์ตเดวีนสกูเต ถนนเชอร์แมงเดลาดา หมู่บ้านแชฟ ความสัมพันธ์ทางธรณีสันฐานวิทยากับการปลูกองุ่น เกษตรกรที่นี่ต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพภูมิประเทศ ที่เป็นภูเขาถูกหิมะและน้ำกัดเซาะเป็นขั้นๆ และมีรูพรุน ทำให้ระบายน้ำได้ดี จึงเหมาะแก่การปลูกองุ่น เพราะช่วยเก็บดินไว้ได้ เมืองลาโวสเป็นเมืองแห่งไร่องุ่นของสวิตเซอร์แลนด์ พบหลักฐานการทำไร่องุ่นมาตั้งแต่สมัยโรมัน ตั้งอยู่ริมทะเลสาบเจนีวา ทะเลสาบรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว สภาพภูมิประเทศที่มีภูเขาล้อมรอบอย่างสวิสเอลป์ทำให้เมืองลาโวสมีอากาศเหมาะสมแก่การปลูกองุ่นเป็นอย่างมาก ไร่องุ่นขั้นบันไดของเมืองลาโวสเป็นไร่องุ่นที่เก่าแก่มาก พื้นที่ปลูกยาวถึง สามสิบ กิโลเมตรตามแนวชายฝั่งด้านเหนือของทะเลสาบเจนีวา ครอบคลุมไหล่เขาตอนล่างระหว่างหมู่บ้านกับทะเลสาบ ส่งผลให้ไร่องุ่นขั้นบันไดลาโวสมีทัศนียภาพงดงาม ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมจำนวนมาก นอกจากความงดงามของไร่องุ่นแล้ว ไวน์หรือเหล้าองุ่นของที่นี่สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองลาโวสมาตั้งแต่ยุคโรมัน ไร่องุ่นขั้นบันไดแห่งนี้มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์การทำไร่องุ่นเป็นอย่างมาก เนื่องจากแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสภาพแวดล้อมมาหลายศตวรรษ การผลิตเหล้าองุ่นได้ผสมผสานไปกับวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน องค์การยูเนสโกขึ้นทะเบียนให้ไร่องุ่นบันไดลาโวสเป็นมรดกโลกในปี สองพันเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินไปบริษัท โซซิเอเต้เดโปรดุยเนสเล่จำกัด ศูนย์วิจัยเนสเล่ เมืองโลซาน เป็นบริษัทในเครือเนสเล่ เป็นหนึ่งในบริษัทอาหารและเครื่องดื่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก เน้นวิจัยและพัฒนานวัตกรรมด้านอาหาร โภชนาการและสุขภาพ ศูนย์วิจัยนี้อยู่ที่เมืองโลซาน เป็นแหล่งรวมของนักวิทยาศาสตร์ นักโภชนาการและผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขากว่า หกพัน คนร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เหมาะแก่วัย สภาพอาการของโรค รสชาติอร่อย และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ศูนย์วิจัยเนสเล่เน้นการพัฒนาอาหารที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดี เช่น อาหารที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และอาหารที่เหมาะสมกับชีวิตแต่ละช่วงวัย ได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยชั้นนำทั่วโลก เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และนำเทคโนโลยีใหม่ๆในการพัฒนาอาหารคุณภาพสูง และเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน ที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพและโภชนาการมากขึ้น ในประเทศไทย เนสเล่เริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ปัจจุบันมีโรงงาน แปด แห่ง พนักงานกว่า สามพัน คน ผลิตสินค้าแบรนด์ชั้นนำที่คนไทยนิยม เช่น เนสกาแฟ ไมโล นมตราหมี น้ำดื่มเนสเล่เพียวไลฟ์ รวมทั้งอาหารสัตว์เลี้ยงที่เน้นการส่งออกไปต่างประเทศ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรผลงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยของเนสเล่ นำเสนอการวิจัยด้านการเกษตร ที่เน้นการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม และลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ มีตัวอย่างการวิจัยพันธุ์กาแฟในประเทศไทย และแจกจ่ายต้นกล้ากาแฟแก่เกษตรกรไทยมาเป็นเวลานาน รวมทั้งนำความรู้ไปส่งเสริมการเกษตรเชิงฟื้นฟูในสวนกาแฟและฟาร์มโคนมในประเทศไทย นอกจากนี้นักวิจัยด้านบรรจุภัณฑ์ของเนสเล่ได้นำเสนอบรรจุภัณฑ์รูปแบบใหม่ๆ เพื่อลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ส่งเสริมการรีไซเคิล ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและความสะดวกในการใช้งานของผู้บริโภค อาหารเป็นเรื่องสำคัญทำให้มนุษย์มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เนสเล่พยายามค้นคว้าวิจัยผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยคำนึงถึงคุณภาพ สิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยของผู้บริโภค นำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ ลดการใช้น้ำตาลและเกลือในปริมาณมาก ช่วยชีวิตมนุษย์ให้สุขภาพดี มีอายุยืนยาวและไม่อ้วน พยายามคิดค้นบรรจุภัณฑ์ใหม่ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และย่อยสลายง่ายเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสมาพันธรัฐสวิส
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรม To Be Number One กับศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลจังหวัดอุดรธานี วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงเปิดชมรม To Be Number One กับศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ณ โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดอุดรธานี ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน สี่พันห้าร้อยยี่สิบสอง คน โดยน้อมนำหลักการดำเนินงานโครงการ To Be Number One เป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์หลากหลายบนพื้นฐานความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนเก่งคนดี และมีทักษะในการดำรงชีวิต ศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One มีแกนนำอาสาสมัครให้บริการภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์ สร้างสุข แก้ปัญหาพัฒนา อี คิว จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะและส่งเสริมอาชีพต่างๆ ตามที่สมาชิกสนใจ เช่น การประดิษฐ์ของที่ระลึกจากไส้ต้นมันสำปะหลัง การทำไวน์ผลไม้จากกระเจี๊ยบและมะขาม ส่วนชมรม To Be Number One มีกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในรูปแบบเพื่อนช่วยเพื่อน พี่สอนน้อง ปัจจุบันจังหวัดอุดรธานีมีสมาชิก To Be Number One กว่า สามแสน คน มีการดำเนินงานอำเภอ To Be Number One ครบทั้ง ยี่สิบ อำเภอ ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To Be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าว แก่เลขาธิการมูลนิธิ พร้อมกับพระราชทานคำแนะนำในการปฏิบัติตนแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุดรธานี ตลอดจนพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดอุดรธานี เพื่อนำไปสู่การจัดการกับปัญหาอย่างเหมาะสม รวมทั้งทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ร่วมกับสมาชิกด้วย องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมามีผลงานนวัตกรรมยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ยี่สิบสาม นวัตกรรม สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่สู่ตลาด สี่สิบเก้า ผลิตภัณฑ์ ยกระดับโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ ห้าสิบสาม แห่ง และสนับสนุนนักศึกษาในท้องถิ่นให้มีรายได้ระหว่างเรียน พร้อมกันนี้ได้รับฟังบรรยายการสรุปยุทธศาสตร์การยกระดับคุณภาพการศึกษาจากคณบดีทั้ง สิบสี่ คณะ ซึ่งได้นำเสนอผลงานรวมทั้งการขับเคลื่อนการพัฒนานักศึกษา ในตอนบ่ายองคมนตรีได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ณ วัดเวียงเชียงรุ้ง อำเภอเวียงเชียงรุ้ง ซึ่งประชาชนในพื้นที่และชุมชนใกล้เคียงได้รับการยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจอาทิ การเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ผ้าปักของชาติพันธุ์อิวเมียนในการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนยั่งยืนสู่แพลตฟอร์ม การส่งเสริมระบบสุขภาพจิตของคนในชุมชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจฐานราก ศูนย์การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนสำหรับการบริหารจัดการทรัพยากรชุมชนและการให้ความรู้ชุมชนดิจิทัลเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงและรองรับสังคมศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมผู้อำนวยการกองประสานงานโครงการพื้นที่สองและคณะอนุกรรมการไปประชุมติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโครงการพัฒนาด้านต่างๆรวม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด โครงการเป็นอันดับสองรองจากภาคเหนืออยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี เจ็ดสิบหก โครงการส่วนใหญ่เป็นโครงการด้านแหล่งน้ำส่วนโครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านราชเจริญพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอพิบูลมังสาหารปัจจุบันดำเนินการแล้วเสร็จสามารถเอื้อประโยชน์ให้แก่ราษฎรได้เป็นอย่างดี ด้านสถานการณ์น้ำของลุ่มน้ำมูลและสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งสำนักงานชลประทานที่เจ็ดกรมชลประทานได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคาดว่าจะมีปริมาณน้ำเพียงพอในช่วงหน้าแล้ง โดยองคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะเป็นแนวทางการดำเนินงานต่อยอดโครงการตามพระบรมราโชบายให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้น้ำของโครงการ จากนั้นไปติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำชีมูลบริเวณพื้นที่จุดบรรจบแม่น้ำชีมูลบ้านท่าขอนไม้ยูงหมู่ที่สิบสองตำบลบุ่งหวายอำเภอวารินชำราบ พร้อมกับพบปะกลุ่มประมงพื้นบ้านที่รวมกลุ่มกันส่งเสริมและสนับสนุนองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นให้ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนจากทรัพยากรสัตว์น้ำ พร้อมกันนี้ได้ปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อขยายพันธุ์ในแหล่งน้ำต่อไป ช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะไปติดตามผลการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยพลันเสือตอนล่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอน้ำยืนพร้อมกับเยี่ยมกลุ่มผู้ใช้น้ำและราษฎรผู้ได้รับประโยชน์ ซึ่งกรมชลประทานดำเนินงานสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันสามารถช่วยเหลือราษฎรหมู่บ้านโนนสูงตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนหมู่บ้านแก้งเรืองบ้านแก้งขี้เหล็กและบ้านทุ่งเงินอำเภอนาจลวยให้มีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและสนับสนุนพื้นที่ของโครงการประมาณ หกพันแปดร้อยห้าสิบ ไร่ ในการนี้องคมนตรีชื่นชมกลุ่มผู้ใช้น้ำที่มีความเข้มแข็ง สามัคคีเป็นแบบอย่างให้แก่กลุ่มผู้ใช้น้ำอื่นๆนอกจากนี้ยังได้ปรึกษาหาแนวทางในการเพิ่มปริมาณน้ำเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับชุมชนที่ปัจจุบันมีการปลูกทุเรียนเพิ่มมากขึ้นซึ่งจะสามารถสร้างรายได้ให้กับราษฎรได้เป็นอย่างดี และได้มอบเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานให้แก่ตัวแทนกลุ่มผู้ใช้น้ำนำไปเพาะปลูกร่วมกับพันธุ์ข้าวของตนเองเพื่อความเป็นสิริมงคล จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะต่อไปเป็นภารกิจของนายกรัฐมนตรีค่ะ นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมีกำหนดการเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้เพื่อกระชับความร่วมมือในหลายด้านโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติและหมอกควันข้ามแดนโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
นายสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือสปป.ลาวมีกำหนดการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้โดยเป็นการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวในโอกาสดังกล่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกรัฐมนตรีสปป.ลาวและภริยาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีสปป.ลาวมีกำหนดการพบปะหารือทวิภาคีกับนายกรัฐมนตรีเพื่อสร้างความร่วมมือในทุกมิติทั้งในด้านเศรษฐกิจการเชื่อมโยงการแลกเปลี่ยนในระดับประชาชนความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาที่เป็นความท้าทายร่วมกันทั้งการแก้ไขปัญหายาเสพติดการค้ามนุษย์การฉ้อโกงออนไลน์ปัญหาหมอกควันข้ามแดนและการบริหารจัดการน้ำตลอดจนส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างกันซึ่งสปป.ลาวเป็นฐานการลงทุนที่สำคัญของไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาขาพลังงานที่ปัจจุบันไทยเป็นนักลงทุนต่างชาติอันดับที่สองของสปป.ลาวนอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายจะร่วมกันเป็นสักขีพยานการลงนามความตกลงที่สำคัญหลายเรื่อง พร้อมกันนี้จะมีการเปิดตัวตราสัญลักษณ์เฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและสปป.ลาวในปีนี้ด้วย จากนั้นนายกรัฐมนตรีจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันเพื่อเป็นเกียรติแก่นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและภริยาที่โรงแรมอนันตราสยาม นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีสปป.ลาวมีกำหนดการเป็นประธานในพิธีเปิดงานสัมมนาธุรกิจไทยลาวในวันเดียวกันนี้ด้วยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
จบข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ